เหมือนกับตัวเองเนี่ยทำได้จริงๆหรอเอ๊ะเราฝันไปหรือเปล่า เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่เราทำได้ ไม่รู้ว่าเราจะทำได้อย่างนั้นจริงๆค่ะวันนี้ที่คุณแม่มาด้วยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยท่านมาทุกครั้งที่ที่มีการแข่ง คือเสมือนประหนึ่งว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่อยากทำให้ท่านด้วยเรามีความรู้สึกว่า เออ ตลอดระยะเวลาสิบปีที่เก็บตุ๊กตามาเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยเพิ่งจะมีตอนนี้ที่คุณแม่รู้สึกชื่นชม เพราะว่าท่านจะติคือท่านจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันท่านท่านว่าสิ้นเปลือง แต่ พอมาได้แข่งแฟนพันธุ์แท้เนี่ยรู้สึกว่าท่านมีความสุขรู้สึกท่านเห็นสิ่งที่เราเก็บสิ่งที่เราทำว่าเออนะ มีประโยชน์ มีความรู้มีสิ่งที่ตอบแทนกลับมา มีสิ่งที่ทำให้เราปลาบปลื้มยินดีท่านก็จะมาเป็นกำลังใจให้ทุกครั้ง เหมือนกับมีที่พึ่งอย่างหนึ่งคือมีที่พึ่งที่ว่า ไม่ว่าฉันจะตอบถูกหรือฉันจะตอบผิดเนี่ย ฉันก็ทำเต็มที่แล้ว และสิ่งที่ฉันทำเต็มที่เนี่ยฉันมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่สิ่งที่ทำเพื่อตัวเองแล้ว ไม่ใช่ทำเพื่อเราคนเดียวแล้วแต่ทำเพื่อแม่ด้วยทำเพื่อเอ่อ สิ่งที่เรารัก
เอาละครับที่หนึ่งเป็นหนึ่งร้อยนะครับที่สองนะฮะแปดสิบแปดนะฮะแล้วมาเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า แล้วจากนี้ไปคนสุดท้ายจะต้องมีภาระทำเจ็ดสิบห้าเป็นอย่างน้อยเจ็ดสิบห้าเท่านั้นน้อยกว่าไม่ได้มากกว่าไม่เป็นไรและเสมอกันก็เกาะกลุ่มกันเข้าไปนะครับ รออยู่อย่างนานแล้วนะครับคุณกสิติครับ รออยู่อย่างนานแล้วนะครับคุณกสิติครับ
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ฝรั่งเศส คุณกสิติ กมลนาวิน ผู้ประกาศข่าวที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในฝรั่งเศสนานกว่า สิบ ปี และเดินทางไปกลับฝรั่งเศสมาแล้วกว่า สี่สิบ รอบ เพราะต้องทำหน้าที่รายงานข่าวสารประจำวันทำให้เขาได้มีโอกาสรับรู้ข่าวสารต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะถ้าเป็นข่าวที่เกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศส ที่เขาจะต้องเกาะติด และกลับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสือต่างๆ เพิ่มเติมอยู่เสมอ ที่สำคัญ เขายังเคยใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศสนานกว่า สิบ ปี และเดินทางไปกลับฝรั่งเศสและไทยกว่า สี่สิบ ครั้ง ในฐานะไกด์นำเที่ยว จนชีวิตของเขามีความผูกพันกับประเทศฝรั่งเศสอย่างแยกไม่ออก ด้วยความเชี่ยวชาญของเขาทำให้โพลเทคะแนนให้เขาอยู่ในอันดับที่ สี่ เราไปดูกันว่า เขาจะทำได้สำเร็จตามโพลหรือไม่
แล้วก็เชิญนะฮะเพื่อนๆไปด้วยกันทางด้านนู้นนะครับว่าจะไปสำเร็จหรือไม่นะครับจะต้องทำเจ็ดสิบห้านะฮะเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อพาคุณพงเทพไปด้วยมากกว่าคุณพงเทพไม่ได้ไปน้อยกว่าคุณกสิติไม่ได้ไปตอนนี้ครับอยู่ที่แท่นของคาราบาว เอ็กซ์ โอ ครับ พิธีกรนะครับเบียร์ช้างบริษัทเบียร์ไทยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดมหาชน นี่คือคนสุดท้ายแล้วนะครับจะได้ไปด้วยหรือไม่นะครับคุณกสิตินี่ถือว่าโพลออกมานะครับเต็งสี่นะครับเป็นลำดับที่สี่จะทำให้โพลผิดหวังหรือไม่หรือจะทำได้นะตรงนี้เจ็ดสิบห้าคะแนนที่ต้องการนะครับพร้อมครับสามนาทีตรงนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าทำคะแนนในแต่ละหมวดเต็มยี่สิบห้าคะแนนนะครับแฮปปี้จากดีแท็ก็ยังพร้อมจะมอบ หนึ่งหมื่น นะครับและถ้าหนึ่งร้อยคะแนนเต็มก็ยังมีอีก หนึ่งแสน มอบเป็นเพื่อนกับคุณแซนดี้หงก็ไม่ว่ากันนะครับเอาละครับต้องการเจ็ดสิบห้าคะแนนเป็นอย่างน้อยนะครับเอาละครับ แม่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ จะบอกเหตุการณ์ผลงานอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งสั้นบ้างยาวบ้างตรงนี้นะครับเมื่อหมดแล้วเวลาจะเริ่มขึ้นเพื่อให้ตอบว่านี่คือบุคคลที่ชื่อว่าอะไรเพราะมันเกี่ยวข้องกับฝรั่งเศสอย่างเดียวเลยนะฮะพร้อมนะครับ
ครับ
คะแนนที่หนึ่ง เจ้าของคำทำนายว่าโลกจะแตก
นอสตราดามุส
ถูกต้องนะครับเอานะครับ นี่คือคนสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตามมาถึงตรงนี้นะครับจะมีฝรั่งเศสเข้ารอบไปหรือไม่นะครับหนึ่งในห้าตรงนี้นะครับคะแนนที่สอง ผู้คิดค้นวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
ลุยปาสเตอร์
ถูกต้องนะครับ สองแล้วนะครับ ผลสุดท้ายแล้วนะครับ คะแนนที่สาม ผู้สร้าง ประติมากรรม The Thinker
ออกุสต์โรดัง
ถูกต้องนะครับเอานะครับ สามแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะสมาธิดีๆนิ่งๆ คะแนนต่อไปนะครับคะแนนที่สี่วีรสตรีของฝรั่งเศสที่นำทัพเข้าต่อสู้กับอังกฤษครับ
Jeanne d'Arc หรือ Joan of Arc
ถูกต้องนะครับสี่แล้วครับ เนื่องจากว่าคุณกสิตินะครับได้เดินทางได้มีที่อยู่นะฮะมีโอกาสไปที่ฝรั่งเศสอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นสำเนียงของฝรั่งเศสนี่จะชัดมากอย่างไรถ้าเกิดจะพูดสองแบบก็ได้ไม่ว่ากันนะฮะหรือจะทำให้ท่านผู้ชมก็ได้
ครับ ครับ วันนี้พอดี มีเพื่อนชาวฝรั่งเศสมาด้วย
ฝรั่งเศสมาด้วยเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยมีการพูดสำเนียงฝรั่งเศสที่ชัดมากหลายคนเอ้ยฟังอาจจะไม่ออกไม่เป็นไรนะฮะคะแนนที่ห้าครับพร้อมนะครับ
ครับ
ผู้แต่งนิยายแปดสิบวันรอบโลก
จูล แวร์นหรือจูลเวิร์น
ถูกต้องนะครับเอานะครับห้าแล้วนะครับ ห้าแล้วนะครับ ดูนะครับไปทีละคะแนนคะแนนแต่ละคะแนนนี่มีผลจริงๆนะเพราะฉะนั้นเก็บทีละคะแนนนี่เป็นผลที่ดีมากๆนะครับคะแนนที่หกต่อไปนะครับประธานาธิบดีคนแรกของฝรั่งเศสแห่งสาธารณรัฐที่ห้า
ชาร์ลเดอโกล
ถูกต้องนะครับเอาละครับ ไปทีละคะแนนนะครับนี่คือหมวดแรกเท่านั้นเองนะครับคะแนนต่อไปนะครับ นักวิทยาศาสตร์หญิงที่ค้นพบรังสีเรเดียมครับ
มารีคิรี
ถูกต้องนะครับเอาละครับ ท่านไม่รู้นะครับว่ามันบีบคั้นขนาดไหนนะครับแต่ละคะแนนแต่ละคะแนนนะครับนี่คือคนที่สุดท้ายจะเข้าไปด้วยหรือเข้าไปแทนหรือไม่นะครับคะแนนต่อไปนะครับ นักฟุตบอลที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลก
เด ซิเนดินซิดาน
ถูกต้องนะครับ ให้พูดอะไรมาบ้างเชิญพูดอะไรออกมาระบายออกมา
โอ้ ไม่รู้เบคแคมมาจากไหนไม่ใช่ฝรั่งเศสครับซิเนดินซีดานซีซูครับ
โอ้โห อย่าลืมนะฮะนึกถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือชื่อเป็นฝรั่งเศสทั้งสิ้นนะฮะไม่ต้องไปนึกถึงชาติอื่นนะฮะเรากำลังทำเรื่องราวของฝรั่งเศสอยู่นะฮะต่อไปครับ ผู้ประดิษฐ์อักษรสำหรับคนตาบอด
ลุยไบร
ถูกต้องนะครับอ่านะครับ หรือถ้าเป็นไทยๆก็เป็น
เบรลครับ
เบลนะเบลนะออกสำเนียงเป็นอังกฤษออกมานิดหนึ่งนะฮะต่อไปนะครับเจ้าของทฤษฎีสัญญาประชาคม
Jean-Jacques Rousseau
ถูกต้องนะครับ จองชารุโซนะครับสิบแล้วนะครับสิบนี่ถือว่าดีนะครับสิบห้าได้ลุ้นยี่สิบปลอดภัยยี่สิบห้าเข้าเส้นชัยนะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับ ผู้ ริเริ่มกีฬาโอลิมปิกสมัยใหม่ครับ
บารองเปียร์เดอคูเบร์ตัง
ถูกต้องครับ โอ้โห วันนี้กองเชียร์เนี่ยมากันเพียบเลยนะฮะครอบครัวนะฮะญาติมิตรญาติโยมเพียบเลยนะฮะพลาดกันไม่ได้นะครับได้มาแล้วสิบเอ็ดนะครับต่อไปครับ กษัตริย์ ที่ถูกประหารด้วยเครื่องประหารกิโยติน
พระเจ้าหลุยที่สิบหก
ถูกต้องครับ ได้ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่พลาดนะครับเพราะฉะนั้นมีเวลานะครับหลังจากอ่านจบนะฮะคิดดีๆครับ ผู้ค้นพบ กฎของพลังแม่เหล็กไฟฟ้า
André-Marie Ampère.
ถูกต้องครับ หรือว่าอังเดรมารีแอมแปร์ในสาในภาษาง่ายๆที่ทุกคนรู้จักนะครับมาเป็นสิบสามนะครับต่อไปนะครับ ผู้แต่งเพลงชาติฝรั่งเศสลามาสเยส
Claude Joseph Rouget de Lisle.
ถูกต้องครับ อันนี้ไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้ไม่ได้นะครับเอานะครับสิบสี่แล้วนะครับอีกหนึ่งคะแนนนี่สิบห้าถือว่าเริ่มได้เปรียบขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผู้ออกแบบพีระมิดแก้วหน้าพิพิธภัณฑ์ลูฟ
โยมิงเป่ย
ถูกต้องครับ
สหรัฐเชื้อสายจีนครับ
ออกสำเนียงเป็นจีนให้เราด้วยนะสำเนียงฝรั่งเศสแล้วหรือถ้าเกิดสากลรู้จักดีๆก็ ไอ เอ็ม เปย
ไอ เอ็ม เป่ย
ไอ เอ็มเปยเนี่ยครับเอานะครับต่อไปสิบห้าได้ไปแล้วนะฮะมาดูจะถึงก้อนยี่สิบหรือไม่นะครับพร้อมนะครับ
ครับ
นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของฝรั่งเศสครับ
เอดิธ เครสซง
ถูกต้องนะครับเอาละครับได้ไปหนึ่งแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับเดินทางผ่านครึ่งทางมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำยี่สิบห้าคะแนนเต็มหรือไม่นะครับคะแนนจากนี้ไปเป็นคะแนนที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพร้อมนะครับ ผู้รับบทเป็นนางเอกในภาพยนตร์เรื่องเอมิลี่
ข้ามครับ
โอ้โห หลุดไปแล้วครับ แม่เพราะฉะนั้นอยู่ที่จะคุมจิตสมาธิได้หรือไม่นะครับแล้วต้องนึกตามให้ทันนะครับเพราะว่าอ่านประโยคเนี่ย พอสมควรนะฮะเป็นใครครับ องเดรโตตูโอ้โหงงเลยครับไม่เป็นไรครับหายไปหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเรียกกลับมาให้ได้นะครับพร้อมนะครับ ผู้ออกแบบสวนพระราชวังแวร์ซาย
André Le André Le Nôtre
ถูกต้องนะครับ เวลานี้นะฮะ รู้ทั้งรู้นะมันจะเปล่งเสียงมาไม่ออกนะฮะ
ไม่กล้าไม่กล้าเพราะว่ามันมีอยู่สามคนที่เกี่ยวข้องกับพระราชวังแวร์ไซน์แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเปล่งเสียงผิดไป
โอ้โห
ก็อาจจะผิดเลยครับแต่ว่าทราบอยู่แล้วว่าเป็นองเดรเลโนทร
แม่ ถูกนะฮะยังถูกอยู่นะหายไปหนึ่งเท่านั้นเองนะครับทำเต็มยี่สิบสี่ให้ได้นะครับต่อจากนี้ไปนะครับ พร้อมนะครับ เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสที่เข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์
Chevalier de Chaumont.
ถูกต้องครับ เอานะครับสิบแปดหายไปหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เจ้าของผลงานเรื่อง สามทหารเสือ
Alexandre Dumas
ถูกต้องครับ โอ้โหสิบเก้า
เป็นคนพ่อฮะคนพ่ออเล็กซานดร ดูมามีสองคนคือพ่อกับลูกเป็นนักประพันธ์คนแต่งนี่คือคนพ่อ
อืม โอ้โห เอานะฮะหายไปหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ อีกห้าคะแนนตรงนี้นะครับแปลว่าจะได้เป็นยี่สิบสี่พร้อมนะครับ ผู้ค้นพบ เชื้อไวรัส เอช ไอ วี
Professeur Luc Montagnier
ถูกต้องนะครับโอ้โห
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม
แม่เลยแถวข้างหน้านี้นะน้อยลงเรื่อยๆนะฮะสำหรับตรงนี้นะฮะแล้วก็ได้คะแนนไปเยอะเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ยี่สิบ ยี่สิบในกระเป๋าถือว่าสูงและก็เยอะมากนะครับทำนะฮะยี่สิบทุกหมวดนะเข้าสู่แปดสิบได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกำไรเผื่อเอาไว้นะฮะพร้อมนะครับผู้ที่ได้รับภาพโมนาลิซาเป็นของขวัญจากเลโอนาร์โด ดาวินชีครับ
ข้าม
ข้ามนะครับแม่
ไม่แน่ใจผมว่าเป็นพระเจ้าฟรองซัวที่หนึ่งหรือ
ว่าใครครับ ถูกต้องนะครับ แม่หายไปสองครับแต่ยังไม่เป็นไรนะครับดีกว่าผิดนะเพราะว่ายังเหลืออีกสามคะแนนตรงนี้นะฮะให้ลุ้นได้นะครับเก็บยี่สิบสามก็ยังดีนะครับชนะกันตรงสัก สองสาม คะแนนนี้ก็แหม่มีผลนะครับเอานะครับต่อไปนะครับอีกสามคะแนนนะครับ ผู้ริเริ่มให้มีการก่อตั้งโรงเรียนแห่งแรกในฝรั่งเศสครับ เกมยุติเลยครับไม่ทันข้ามนะฮะโอ้โหเพราะฉะนั้นหายไปอีกสองคะแนนตรงนี้เลยนะครับเลยยุติเรียบร้อยนะครับแม่เลขสวยๆกลมๆนะครับยี่สิบคะแนน เสียดายนะครับวันเวลาที่รอหยุดปุ๊บแล้วก็คิดแล้วก็เลยไม่ทันนะครับกษัตริย์ชาวเลอมานนะครับ
ชาเลอมานครับก็สงสัยอยู่แต่ว่ายังลังเลระหว่างนโปเลียนที่หนึ่งเพราะนโปเลียนที่หนึ่งเป็นคนก่อตั้ง
ครับผม ตรงนี้ก็เลยแบบแล้วก็พอดีตัดสินใจแล้วถ้าเกิดไม่ไม่ไม่มั่นใจแล้วไม่ได้ข้ามเวลามันหมดไปก่อนอีกสองคะแนนนี้ผมดูแล้วน่าจะได้
โรงเรียนมัธยม ครับ ครับ
น่าจะได้แต่ว่าไม่มีโอกาสแล้วลองดูนะครับเจ้าของเสื้อตาจระเข้
เรเน่ลากอสต์
ถูกต้องนะครับแม่เสียดายคะแนนนี้ที่ไม่ได้ไปกับคะแนนสุดท้ายก็คิดว่าน่าจะได้ไปนะครับ
นักเทนนิส
นักเปียโนที่มาเปิดคอนเสิร์ตในไทยร่วมกับโตศักดิ์สิทธิ์
ริชาร์ด เคลเดอร์มัน
ถูกต้องนะครับโอ้โหถือว่าน่าเสียดายนะฮะอีกสองสามคะแนนก็ได้นี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่น้อยนะฮะตรงนี้รับไปยี่สิบคะแนน นั่นหมายความว่าตรงนี้จะต้องถือว่าได้ลุ้นได้เสียวนะครับเพราะว่าสามหมวดตรงนี้หมวดใดหมวดหนึ่งผิดไม่ได้นะถ้าผิดเป็นห้าสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบไม่พอมาดูคุณกสิติต่อไปนะครับแล้วบอกว่าเรื่องราวของสามวินาทีนี้ไม่มั่นใจเลยแต่ว่าได้มาเยอะยี่สิบนะฮะไอ้ที่มั่นใจถามตอบตรงนี้จะเป็นอย่างไรอย่าประมาทนะครับขอให้โชคดีครับยี่สิบห้าคะแนนจะได้ไปเท่าไหร่เจ้าตัวหมายมั่นว่าอยากจะได้เต็มนะฮะพร้อมนะครับฟังครับ กิโยติน เรื่องอื่นลืมไม่ได้เลยครับกิโยตินถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงอย่างหนึ่งของฝรั่งเศสนะครับกิโยตินเกิดขึ้นจากความคิดของโจเซฟกิโยติน มีจุดประสงค์หลักนะครับเพื่อใช้เป็นเครื่องประหารที่สามารถประหารชีวิตนักโทษได้อย่างรวดเร็ว ไม่เจ็บปวด ในช่วงแรกนะครับได้ทดลองกับศพก่อนนะฮะว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหนพอแน่ใจแล้วครับจึงมาใช้กับนักโทษจริงๆ คำถามนะครับ ถามว่า นักโทษคนแรกที่ถูกประหารด้วยกิโยติน ชื่อว่าอะไร และนะครับถูกประหารเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับและนะครับเดือนอะไรและปีคริสตศักราชอะไรสี่คำตอบครับ ถ้าถูกยี่สิบห้าคะแนนเต็มนะฮะไม่มั่นใจเปิดดูคำตอบหายไปสักห้าเอายี่สิบไปก่อนผิดเป็นศูนย์โอกาสตกรอบสูง
ข้อนี้ ไม่มีการเปิดต่อ ไม่มีการขอดูคำตอบ
แปลว่า
ไม่ต้องใช้ไวท์บอร์ดและไม่มีการถอดเสื้อไม่ต้องใช้แว่นขยายตอบเลยครับ
ตอบเลยครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ตอบเลยนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือคนสุดท้ายแล้วนะครับเขาจะพาตัวเองนะฮะเข้ามาเป็นหนึ่งในห้าเป็นแห่งปีไปชิงชัยได้ด้วยหรือไม่กันมาบอกว่าจะขอตอบเชิญต่อครับ
คือกิโยตินเนี่ยนะครับเป็นเครื่องประหารชีวิตที่ความจริงน่ะมีมานานแล้วก่อนที่ฝรั่งเศสจะนำมา ผลิตมาสร้างเพื่อเป็นเครื่องประหารชีวิตในสมัยปฏิวัติฝรั่งเศสด้วยซ้ำไปปฏิวัติฝรั่งเศสคือคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ เมื่อครั้งนั้นนะมีคนคนหนึ่งครับคือดรโจเซฟอินยัสกิโยตัง คนคนนี้เป็น สมาชิกสภา ของกรุงปารีสเอาเครื่องประหารชีวิตอันเนี้ยมาแนะนำแต่ว่าคนที่ผลิตเนี่ยคนที่ออกแบบไม่ใช่เขา คนที่ออกแบบชื่ออองตวนหลุย แล้วเวลาผลิตเวลาสร้างเนี่ยต้องไปให้วิศวกรชาวเยอรมนีชื่อโทเบียสชมิด เป็นคนสร้างขึ้นมา แล้วในที่สุดก็ตั้งชื่อเครื่องนี้ว่ากิโยตินตามชื่อของคนแนะนำนะครับ ครั้งแรกนั้น เอาศพจากโรงพยาบาลมาก่อนทดลอง ปล่อยใบมีดลง คอขาดเรียบร้อย ประมาณหนึ่งสัปดาห์ถัดจากนั้น ถึงได้มีการ เอานักโทษที่มีชีวิตจริงๆเอามาประหารด้วยเครื่องนี้นะครับนักโทษคนนี้ก็เป็นนักโทษขโมยที่ค่อนข้างจะอุกอาจหน่อย ขอตอบครับ
ขอต่อนะครับเอานะครับตรงนี้ ยี่สิบห้าคะแนนเต็มนะครับถึงแม้ว่าจะบรรยายมาเป็นอย่างไรถ้าตอบผิดอันใดอันหนึ่งจากทั้งหมดสี่คำตอบก็จะถือว่าเป็นศูนย์และเป็นผิดต้องถูกทั้งหมดนะครับนักโทษคนแรกที่ถูกประหารด้วยกิโยตินชื่อว่าอะไรนะครับ ประหารเมื่อไหร่เดือนอะไรปีอะไรนะครับเอาชื่อก่อนครับตอบครับ
นิโคลา จัก เปลเตีย
วันที่เท่าไหร่ครับ
เป็นวันที่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านะครับเดือน
เมษายน
เมษา
คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ตอบมาแล้วทั้งหมดนะครับต้องถูกทั้งหมดสี่คำตอบนี้ถึงจะได้แล้วถ้าได้นี่ได้คะแนนเต็มถ้าได้คะแนนเต็มตรงนี้จากหมวดที่แล้วยี่สิบนี่ไปกันใหญ่นะฮะจะมีพลังมหาศาลในครึ่งหลังตรงนี้อีกห้าสิบคะแนนนะครับแต่ถ้าผิดเป็นศูนย์นี่โอกาสจะเหลือน้อยเต็มทีและนี่คือผลครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โหมาแล้วนะครับ พวกกสิติฝรั่งเศสนะครับมาแล้วนะครับ เดินไปสัมผัสมือกับเพื่อนๆนะครับแล้วคงจะเอาญาติๆได้นะครับไปหาได้นะครับเชิญเลยนะครับโอ้โห
อะไรญาติเยอะญาติเยอะ
ได้เยอะไม่เป็นไรครับเอาปรบมือด้วยครับ มา แล้วก็ให้ข้อมูลมาอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะนี่คือการเล่นในหมวดที่สองเท่านั้นเองนะครับมาแล้วเกียรติยศอันแรกนะครับยี่สิบห้าคะแนนเต็มครับ แล้วก็เริ่มต้นแล้วนะครับแฮปปี้จาก ดี แท็ก นะครับมอบให้พิเศษหนึ่งหมื่น